มาวันนี้ก็มาเช็คหมายนะ จะตีแค่ริมๆนะริมๆนาแบบว่าที่เราตีได้ครับยังไม่ลุยนะ จะมาลองเช็คหมายดูก่อนเช็คไว้วันอาทิตย์ครับวันที่ค่อยมาลุยถ้ามัน นาไหนมีตัวกัด ได้ตัว ก็จะ mark ไว้แล้วก็ค่อยมาวันอาทิตย์มาลุยเต็มที่นะครับ กับหมายนี้นานี้เขียวๆนี้ ลองดูนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะปะ นานี้น่ามีตัวแฮะ ลองดูนะ นาหญ้าเขียวๆเนี่ย น่ามีตัวมากเลย นี่ไง กระเด็นกระดอนอยู่ไม่รู้ กระเด็นกระดอนอยู่ไม่รู้ ไม่อยู่ครับหลุด ไม่อยู่เว้ย นึกว่าไม่อยู่ ว่าไม้เดียวขาดเลย ไซส์ มันกระเด็นกระดอนเลยไม้เดียวกัดเลย ตัวไม่ใหญ่เลยหมายนี้นานี้มีตัวเว้ย นะกับปลาช่อน ไซส์เนี้ย กัดหำชมพูหัวชมพู หัวถลอกและหำหัวถลอก หำยางโอ้ my god นะครับ โอเคดูตัวต่อไปนะไม้เดียวไม้แรกโดนอีกแล้ว ยังไม่ทันถึงไหนเลย น่าจะหลายตัวอยู่มั้งลองตีดูต่อ ครับลุยต่อนานี้นะมีตัวนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ แต่มันก็น่าจะมีตัวใหญ่อยู่มั้งนะมั้ง มันเป็น แต่หญ้ามันเขียวปิดเลย อันมีแค่โล่งๆแค่ตรงนี้เองเนี่ย หญ้าเขียวๆจะตียังไงตีลำบาก ไม่น่ามีตัวเดียวหน้าปลานะ ตัวเมื่อกี้กัดเฉย ปลานาบรรยากาศก็กัดเอาดื้อๆเลย มันอยู่ไปทั่วแล้วมั้งเนี่ย ตีเหยื่อแม่นหรือเปล่าจังหวะอยู่ตรงนั้นพอดี ไปซบเข้าเลย อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ชายนานี้มีช่องให้ตีอยู่ มีตัวนะนาเนี้ย จิบโชว์เลยแต่ไม่กัดจิบทำไม ตกปลามีลาเวลามีน้อยครับ เนี่ยตีได้แค่นี้แหละ ริมฝั่งจะไปลุยนาเลยก็ เหนื่อยอยู่ แต่ถามว่าน่าลุยไหมน่าลุยนะนาพวกเนี้ย เดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์ก่อนครับวันอาทิตย์ถ้าว่างจริงๆเดี๋ยวจะมาลุยนะ ทั้งนาเลย กับหมายนี้หนึ่งตัวป๊อกๆกับการลองเช็คหมายแบบ ริมนาดูนะ แบบยังไม่ได้เดินลุยเต็มที่นะ หนึ่งตัวปั๊บป๊อกกันนานี้นะ mark ไว้ก่อนเดี๋ยววันอาทิตย์ วันหยุดค่อยมาตีครับ โอเคครับผม ไปดูหมายต่อไปกันข้างหน้านะกับหน้าต่อไป ดูแล้วก็ mark ไว้เดี๋ยววันอาทิตย์มาลุยให้เต็มที่เลย ใส่รองเท้าผ้ารองเท้า นินจามันลุยเลยครับโอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากและก็แชร์นะครับ